นะครับใจเย็นนะครับ
เอา
ได้ทุกคนครับได้ใกล้ๆทุกคนใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งดันเข้ามา
นี่ คุณผู้ชมครับข้างหลังบอกให้เริ่มต้นที่
ครับผม
5,000 เลยอ่ะ
โอ้โหจะมีใครอยากจะกอดเนี่ย
5,000 ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเงินประมูลทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเอาไปบริจาค
ถูกต้องฮะ
ที่โรงพยาบาลศิริราชใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมถือว่าทำบุญด้วยกัน
ครับผม ถือว่าทำบุญด้วยกันนะครับ
แต่ว่าผมว่าถ้าถึงขั้น
ทำบุญร่วมกับ Mark
5,000 แล้วเนี่ย เอาไปมากกว่าก่อนเลยก็ยังได้นะ
นั่นไง นั่นไง
เพราะ Boy บอกว่าถ้า 5,000 เนี่ยได้กอดเลยกอดกี่คน
ฮะ
อ่ะ อ้าว 5,000 บาทฮะ
ใครอยากกอดพี่ Boy
จะมีไหมเนี่ย
มีสิมี
ยกมือ
มีฮะ
เริ่ม
ให้เท่าไหร่ฮะ
12,000
12,000
โอ้โห
โอ้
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 Boy ครับ
เดี๋ยวผมแถมด้วยบ้านคุณอยู่ไหนผมขับรถไปส่งที่บ้านเลย
Boy คุณไม่ดูแลประชาชนดีมาก
เดี๋ยว พี่ Boy พูดแบบนี้กับทุกคนจริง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 
ไม่จริง
ส่งทุกคน
ไม่จริงไม่จริง
เดี๋ยวฮะพูดนะครับคืนคำนะ 12,000
12,000
12,000ใครให้มากกว่า 12,000
นะเอา 15,000ใครฮะ
15,000
15,000 โอ้โห
โอ้ยจริงดิ จริงปะเนี่ย
เอาจริงโอเค
ตายแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ 15,000 แล้วนะคะ
15,000
ครับผม
เดี๋ยวฮะแฟนคลับ
แฟนคลับสู้เขานะ เอาเยอะๆเดี๋ยวค่อยไปแชร์กัน
มีไหม
เดี๋ยวก็ไปแชร์กันเดี๋ยวก็ไปแบ่งกันนะแฟนคลับมา
ของน้อง Boy ก่อน
พี่ Boy 15,000แล้วนะพี่ Boy 15,000แล้ว
15,000 นะคะ
15,000ครับ
เอาแล้วกอด Boy 15,000
มีใครไหมฮะฝั่งนี้ว่าไงครับผม
กอด Boy Pakorn 15,000 ฮะ
15,000มีใครให้มากกว่านี้ไหม 15,000
มีไหมฮะ
ยกมือฮะ
15,000
15,000 หนึ่ง
ว่าไงครับฝั่งนี้ครับ
15,000 ฮะ
17,000
17,000นะฮะ
17,000แล้ว
17,000 ตายละ
17,000 เฮ้ยเนี่ย Boy Pakorn ครับ Boy พูดจริงมาฮะ
อะไรฮะ
ประมูลเสร็จแล้วขับรถไปส่งบ้านเนี่ย
บ้านอยู่ไหนครับบ้านอยู่ไหนฮะ
เดี๋ยวดิประมูลเขายังไม่เสร็จ
อะไรนะฮะ
อ๋ออยู่เชียงใหม่ครับ
ประมูลยังไม่
ผมใจร้อนอ่ะ
น้องเขาฉลาดมากนะให้ไปส่งไกลๆบ้านอยู่เชียงใหม่
อ๋อ บ้านอยู่ไหนครับผม
นะฮะ
ดอนเมือง
โอ้ยใกล้ๆ
จัดไป
จัดไป
ถ้าเกิดว่าวันนี้ Boy Pakorn ไม่ไปส่งคนที่ประมูลก่อนได้อย่าเรียกว่า Boy Pakorn
ให้เรียกว่า
ให้เรียกว่าพี่โดมปกรณ์แทน
นะฮะ
17,000แล้ว
มี
17,000แล้ว
ให้มากกว่าไหมได้ไปส่งบ้านด้วยนะได้ขับรถไปส่งบ้านเอา
และระหว่างทางกลับไปบ้านกอดไปตลอดทางเลย
เออ
โอ้โห
เอา
ถึงไหม
20,000 บาทพี่ฟ้าครับ
มีไหมฮะ
สาวสวยทางด้านนู้นบอก 20,000 บาท
20,000 บาท
20,000แล้วเหรอ
20,000บ้านคุณอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่ไหนครับ
กรุณาบอกสถานที่ตั้งของบ้านด้วย
บ้านอยู่ไหนครับ อยู่พระราม 3
โอ้โห
พระรามสามว่าไงครับ Boy ครับพระรามสามครับ
ยังได้อยู่
ยังได้อยู่พระราม
ได้อยู่
3ไปได้
เฮ้ยเดี๋ยว Boy ขับมอไซค์มาป่ะเนี่ย
นะ
ขับรถหรือมอไซค์
รถมาครับผมวันนี้
รถนะ
แน่นอน
รถจักรยาน
เดี๋ยวคาดเบลให้ด้วยเลยอ่ะ
มีไม่กี่ครั้งในชีวิตที่บอย Pakorn จะคาดเบลให้
ฝั่งนี้ ไม่ต้องห่วงแม่ผมมาด้วยเดี๋ยวไปกับแม่ด้วย
เฮ้ยนี่นั่งไปแล้วขอแม่เลย เท่าไหร่ละสองท่าน
20,000
20,000 ว่าไงฮะจากเมืองว่าไง
20,000 แล้ว มี 20,000 มาก
เอาจริงนะผมไปส่งจริงนะไม่พูดเล่น
นี่
20,000ครับตอนนี้ 20,000
เรียกว่า
ถือว่าทำบุญด้วยกันทำบุญด้วยกัน
สุดยอดสุดยอด
คุณไปส่งหรือเปล่า
20,000
วันนี้ผมไม่ได้ขับรถมาเองแต่ว่าถ้าไม่รังเกียจจะนั่งรถตู้กลับบ้านกับผมก็ได้ครับ
มากับบอยไม่ยอ
เอาแล้วฮะ
มกัน
มีผู้หญิงไม่กี่คนนะครับที่ Mark อยากจะไปส่ง
จริงเหรอ
จริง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 
เอ้ ย
ปกติผู้หญิงต้องไปส่งมาแต่วันนี้ Mark ไปส่งครับ
ก็ คนที่ Mark จะไปส่งต้องเป็นผู้หญิงที่มีบุญเท่านั้น
ต้องทำบุญ
ต้องทำบุญเยอะๆ
ไม่แย่ไม่เหมือนพี่เปิ้ล
ใช่
ไม่ว่าใครก็อยากไปส่ง
ครับ
ใช่
ที่
ไปส่งที่
โรงพยาบาลบ้า
ที่ไหน
20,000สำหรับ
20,000สำหรับพี่ Boy ครับผม
มีมากกว่านี้ไหม
มีเยอะกว่านี้ไหมครับ
ว่าไงครับฝั่งนี้ว่าไง
21,000
เพิ่มมาทีละร้อยก็ได้ความจริงชนะแล้วอะไรนะฮะ
21,000 เท่าไหร่
เอาฝั่งนี้ก่อนเท่าไหร่ครับ ไม่มี
21,000
เท่าไหร่ครับ ฝั่งนี้ 22,000ครับผม
22,000 เท่าไหร่
22,000นะฮะ 22,000ครับผม
22,000
22,000เอาละ
โอ้โห
22,000ได้นั่งพี่ Boy ไปส่งบ้าน 22,000
ทางนี้มีไหมทางนี้มีไหม
ทางนี้บอกว่าพี่เปิ้ลหลบไปหน่อยจะดูพี่ Boy
อย่าให้เกิดมามีเขานะชาติหน้า นี่ดีนะโกนไปเยอะ
ทำไมอย่างนั้นแล้วก็
22,000
25,000
โอ้โห
โอ้โหคนพี่ Boy พระราม 3พระราม 3
พระราม 3โอเคจัดไป
25,000 25,000 25,000 1 25,000 2
ว่าไงฮะ
ข้างบนมีฮะข้างบนมีไหมฮะ
ข้างบนก็ได้นะ
25,000 ฮะ สุดท้ายแล้วนะ 25,000
ว่าไงครับ
ไม่สู้เลย25,000 3เอาไปเลย
โอเค เดี๋ยวคืน25,000ให้ตายเถอะเดี๋ยวผมไปล็อก navigator เลยพระรามสาม
ครับผม
จ้า
เดี๋ยวให้แม่ขับไปส่งผมนั่งแท็กซี่กลับบ้าน
เอาเชิญครับเชิญครับ สาวสวยของเรานะครับ
เอาเชิญครับเชิญครับ โอเค
นะฮะเตรียมกล้องไว้เลยนะครับ iPhone นะครับเตรียมไว้เพื่อนเตรียมไว้เลย
มาเลยครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวจะได้กอดพี่ Boy นะครับขึ้นมาก่อนฮะ
มายังฮะ
นี่ฮะอยู่ทางด้านนี้นะครับ
ขึ้นมา มากอดพี่ Boy
ไม่ต้องห่วงนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
เงินทั้งหมดเราไปทำบุญด้วยกันนะครับ ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับวันนี้นะครับทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ
ครับ
อยู่นี่ นี่ครับมาแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับสาวสวยจากพระรามสาม
โอเค
สุดยอดครับ
สัมภาษณ์นิดนึงครับพี่ Boy ครับชื่ออะไรครับ
ครับผม
ชื่อมุก
คุณมุกครับผม
ประทับใจอะไรใน Boy Pakorn ครับ
อย่าเกรงอย่าเกรงครับอย่าเกรงขอร้อง
ใจดีนะ ไป
เฮ้ยคุณ Boy
ไม่ความจริงรู้จักกันกี่กัน
คุมอารมณ์มันอย่าพึ่งสิ
อ๋อ
เดี๋ยวกอดทีเดียวแล้วแบบ
รู้จักกันบ้างอยู่แล้วครับมีเคยเจอกันบ้างครับผมนะ
ครับผม
แสดงว่าเป็นแฟนคลับตัวจริง
ครับผม
นะฮะเอาละทีนี้นะชื่อคุณอะไรนะ
คุณมุก
มุกครับ
บุ๊กนะฮะอ่ะคุณบุ๊กจะบอกอะไรคุณ
ครับ
Boy Pakorn ไหม
อ่า
บอกให้ชาวโลกรู้เลยว่าทำไมถึงโอ้โห ปลื้มใจข้างใครกันเหลือเกิน
อ่า เอาแล้วครับ
และขอถามคำหนึ่งเดี๋ยวคุณ
ว่า
Boy Pakorn เนี่ยจะขับรถไปส่งคุณบุ๊กที่บ้านเนี่ย
ส่งจริง
ส่งจริงคุณบุ๊กจะพูดอะไรในรถกับคุณ Boy อยากรู้ จะพูดอะไรฮะ
ให้พูดได้3คำครับผม
สามคำที่จะพูดกันถึง Boy ในรถเนี่ยพูดว่า
เอา
นายแน่มาก
แน่มาก
Boy แน่มาก
ไอ้ยะแม่
พวกเรา
นายแน่มาก
ฮะ
กอดนี้นะครับ
ส่งถึงที่
ภาพนี้นะครับลงอินสตาแกรมนะครับ
ฮะ
เตรียม
เดี๋ยวข้างหน้าเชิญข้างหน้าดีกว่า
เพื่อนเตรียมกล้องแล้วนะ
พร้อม
เตรียมกล้องแล้วนะเตรียมกล้องแล้วนะครับ
กล้องอย่างพร้อมนะฮะคุณ Boy ครับกอดหน่อยชื่นใจหน่อยฮะ 1 2 3นี่มันโอบนี่มัน
1 2 3
กอดที่กอดแค่ ปากผมยิ่งเจออยู่แล้ว
พี่เปิ้ล
แล้วคุณ Boy คุณกอด
ดูแลแขกรับเชิญหน่อย
โอเค
ซาบซึ้งเลยดิ
เชิญ
1 2โอ้โห กอดกับชายหนุ่มที่น่ากอดที่สุดในประเทศไทย
แน่นแน่น
แน่นเฮ้ยเดี๋ยวคุณ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรอย่างเขากอด Boy Pakorn แต่สายตามองมา
อ่ะ
จริงเหรอ ทำไมเขาอย่างนี้
ก็รักทั้งคู่
อ๋อ
รัก Boy เสียดาย Mark รัก Mark เสียดาย Boy ไม่รู้จะรักใครดีนะครับ อ่ะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับโพลารอยด์ครับเดี๋ยวหน้านี่
โอเคครับ ตรงไหนฮะ
มีภาพโพลารอยด์นะเดี๋ยวพี่ Boy เซ็นให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขยับถอยหลังนิดนึงนะครับนะฮะกอดเสร็จแล้วต้องมีภาพประทับใจด้วยนะครับกับพี่ Boy
นะฮะ
แล้วเดี๋ยวพี่ Boy จะเซ็นให้เป็นที่ระลึกกับว่า
ถือว่านะฮะคุณปุ๊กนะครับร่วมทำบุญกับพวกเรานะครับ
มาพี่หนุ่มจ๋า
25,000 บาทนะฮะ
25,000
ครับผม เงินทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะครับเราจะเอาไปทำบุญด้วยกัน
ช่วยกันนะเดี๋ยวช่วยกันนะเงินทั้งหมดจะเอาไปช่วย
โรงพยาบาลศิริราชด้วยกันนะฮะครับผม
ศิริราชครับผม จะช่วยศพที่กำลัง
อ่ะ เดี๋ยวนะกับ
เขาเรียกว่าอะไรป่วย อาพาธ
อาภาพนะป่วย
ครับผม
พระพิสุโสครับผม
ครับผม
เดี๋ยว